โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถเดิมเกมนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่อง 400,000 นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาเติมปลดล็อกเอาเดอร์ คันนี้ก็จะมีอยู่ 2 สูตรนะครับ ก็ดูกันดีๆนะ วิ่งแรงทุกเกียร์แน่นอนครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถกระบะRevoนะครับ คันนี้ก็จะอยู่คันที่ 116 นะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,800 เลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นรถเดิมเกมนะครับ ก็เราจะมาสอนจูนกันเป็นเครื่อง 400,000 นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับ 150 บาทนะ แล้วก็ซื้อไปแล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับล้อยางก็จะใช้เป็นยางอันที่ 3 นะ เนี่ยยางสปอร์ตตลอดเลยนะ แล้วก็พวกเนี้ยเราก็ซื้อกันให้หมดเลย ถ้าซื้อหมดแล้วก็จะได้ 1695 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ คันนี้ก็เป็นรถเดิมเกมนะครับ คันนี้ก็แต่งลายเองด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคครับผม อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบปกตินะครับ ก็จะกดคันเร่งอย่างเดียวนะ เรามาดูกัน มันก็จะออกตัวดีมากๆนะครับ อันเนี้ย มันออกตัวดีมากอ่ะ มันก็จะวิ่งดีนะ แต่ท้ายๆเกียร์มันก็ไม่ค่อยเดินนะ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 8 วิจุด17 นะครับ ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากๆแล้ว ปกติก็วิ่ง 8.2 นะครับ เพราะว่ามันออกตัวไม่ได้นะ แล้วก็มาดูร้านต่อไป ร้านนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบใส่เกียร์เองนะครับผม ก็ ใส่เกียร์เองก็ จะสับเกียร์ไปที่ 6,700 รอบ 6,800 รอบนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ย ก็จะวิ่งอยู่แค่ 4 เกียร์นะครับผม ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 8 วิจุด14 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากแล้วนะ เร็วแล้ว แล้วก็มาดูอีกร้านนึง ร้านนี้จะเป็น ร้านที่แบบวิ่งง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าเราออกตัวไปแล้วก็เข้าไปกดล้อหน้าหรือว่าล้อหลังก็ได้ เนี่ยออกตัวไปปั๊บก็ไปกดล้อหน้าหรือว่าล้อหลังก็ได้นะ ก็จะวิ่งแบบง่ายๆเลย ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่ามือมันต้องเร็วนะครับ เราต้องออกตัวให้ได้ด้วยรถมันถึงจะแรงนะ ก็วิ่งประมาณนี้เลย 8 วิจุด12 นะครับผม ก็วิ่งเร็วมากวิ่งขนาดเนี้ย แล้วก็มาดูร้านต่อไป ร้านนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ แล้วก็กดสลับ ร้านนี้ก็จะไม่ได้ burn ยางนะ ก็กดสลับเพียวๆไปเลย ไม่ต้อง burn ยาง มันก็จะออกตัวดีมากๆเลยนะครับ ก็ออกตัว โคตรเฟี้ยวอ่ะ สับเกียร์ให้ตลอดด้วย ก็วิ่งดีมากก็ วิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม8วิจุด22นะครับ เฮ้ย6วิจุด22เฮ้ย ไม่ใช่8วิ auto click ก็ตั้งไว้4กับ5นะประมาณนี้เลย แล้วก็มาดู run ต่อไป run นี้ก็จะเป็นการ burn ยางนะครับ burn ยางล้อหน้าให้ร้อนเลยร้อนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลยนะครับผม มันก็จะออกตัวดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเราต้องทำหลายรอบนะครับกว่าจะวิ่ง 6.0 นะ อันเนี้ยทำรอบเดียวมันวิ่ง 6.0 เลยแต่รอบที่2ได้ 6.1 บ้าง 6.2 บ้างแล้วแต่จังหวะ run นี้ก็ออกตัวดีมากแล้วก็สับเกียร์ให้ตลอดก็จะวิ่งประมาณนี้เลย6วิจุด08นะครับ6วิจุด08 auto click ก็ตั้งไว้4กับ5เหมือนเดิมเลย ประมาณนี้ แล้วก็มาดู run ต่อไป run นี้ก็จะเป็นสนามไฮเวย์นะครับผมก็ขับปกติใส่เกียร์เองนะเอ้ยไม่ใช่ กดล้อหน้าหรือว่าล้อหลังก็ได้ออกตัวไปแล้วอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย มันก็วิ่งดีเหมือนกัน ก็วิ่งประมาณนี้เลย8วิจุด1 8วิจุด72นะครับผม8วิจุด72แล้วก็มาดู run ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับก็ burn ยางล้อหน้าไปเลย burn ให้ร้อนร้อนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลยอันนี้ผมก็วิ่งแค่ run เดียวนะ ไม่ได้วิ่งหลายรอบเลยวิ่ง run เดียวเลย นี่มันก็วิ่งเร็วมากอ่ะ เรียบร้อย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ6วิจุด58นะครับผม6วิจุด58แล้วก็มาดูการกดสลับดันโลกันเลยดีกว่า กดสลับดันโลเนี่ยนะ มันก็จะแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะคันเนี้ย โคตรหล่อคันเนี้ย ฮะแน่ เนี่ยเราออกตัวไปแล้วเราก็เบี่ยงซ้ายไปนิดนึงแล้วครับแล้วเราก็เข้าไปกดสลับกันรัวๆเลย มันก็จะวิ่งแรงแน่นอนนะครับผม วิ่งสุดแท็กพอดีอ่ะ คันนี้มันก็วิ่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็วิ่งอยู่ที่610นะครับผม เนี่ย610อ่ะก็วิ่งเร็วมากเลยนะวิ่งขนาดเนี้ย นี่เลย ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้นะครับป้ายไฟ ประมาณนี้เลยป้ายไฟ วิ่งเท่าไหร่อ่ะ ป้ายไฟก็จะวิ่งอยู่ที่ 604 นะครับผมก็ประมาณนี้เร็วมากๆนะครับ เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับหน้าใหม่ก็วิ่งไปที่610บวกๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีใครเอาไปดันโลหรอกนะคันนี้ก็แรงมากๆก่อนที่เราจะไปดูโซเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเด้อ โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลยสูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรจูนเกียร์นี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์การขับปกตินะครับแล้วก็กดสลับดันโลเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ขับปกติสนาม racing เนี่ยมันก็วิ่งดีๆมันก็วิ่งอยู่ที่ 8.1 วินะครับถ้าออกตัวไม่ได้ก็วิ่งอยู่ 8.2 8.3 นะแล้วแต่การออกตัวของเรานะ แล้วก็ดันโลเมื่อกี้นี้เลยกดสลับดันโลก็วิ่ง610บวกๆก็ถือว่าวิ่งดีมาก แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับที่เราใช้กดสลับแข่งทางสั้นกันนะครับ เราก็จะปรับอมวลสุดลงมาอยู่ที่ 2.75 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอันนี้ก็เบิร์นยางล้อหน้าให้ร้อน ร้อนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลยวิ่งแน่นอนนะครับ 6.0 นะ 6.1 6.2 ประมาณนี้แหละแต่ 6.0 นี่คือแรงที่สุดแล้ว มัน 5.9 ไม่ได้เลยผมทำหลายรอบมาก ทำยังไงก็ไม่ลง 5.9 ก็วิ่ง 6.0 ประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะ แล้วก็ช่วงล่างไม่มีอะไรมากก็แต่งตามใจชอบเลยครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็กดรีเซ็ตไป โอเคครับผมคันนี้ก็ทำให้แล้วนะก็เห็นขอมากันเยอะเด้อ ก็ประมาณนี้ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ